การพูดมันเป็นการระบาย พอเราพูดออกไปแล้วมันก็รู้สึกว่ามันโล่งใจขึ้น เหมือนมีเคสหนึ่งในกลุ่มนะครับ บอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นหนูไม่มีน้ำตาเลยแต่ทำไมเวลาหนูได้พูดกับเพื่อนแล้วหนูร้องไห้นั่นแหละครับ มันคือการได้ปลดปล่อยทุกๆสิ่งทุกๆอย่างออกไปมันเหมือนเรากำลังเทน้ำที่มันเสียออกไปจากร่างกายมันก็เลยทำให้เรารู้สึกดีขึ้นคล้ายๆกันกับที่ผมบอกตอนแรกว่าให้เราเติมน้ำเปล่าที่มันใสสะอาดเข้าไปในแก้วที่มันขุ่นมัว ในความขุ่นมัวในตัวเรามันก็จะค่อยๆล้นออกมาครับพอมันล้นออกมามันก็จะเหลือแค่น้ำเปล่าที่มันใสสะอาด นะครับอยากให้ทุกคนเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนจุดโฟกัสของตัวเอง กลับมาโฟกัสหาความสุขให้ได้ก่อน จำให้ได้จำให้ดีว่าเขาไม่ได้เป็นความสุขเดียวในชีวิตของเราวันนี้ถ้าเราเลิกกับเขาไปแล้ว จำไว้เสมอว่ามันจะมีสิ่งดีๆรอเราอยู่ในอนาคตข้างหน้า การที่มันเกิดเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นทุกๆครั้งที่มันมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นมันจะเหมือนกับฟ้าหลังฝนที่มันจะสดใสเสมอเหมือนกับที่เราเกิดมาเราจะต้องร้องไห้ก่อนที่เราจะหัวเราะเป็น ครั้งนี้ก็เหมือนกันมันมีวิบากกรรมไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของเรานั่นแสดงว่ามันกำลังมีสิ่งดีๆรอเราอยู่ในอนาคตข้างหน้าถ้าเราไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเราอาจจะไม่ได้อะไรบางอย่างที่มันดีๆเข้ามามันคือการเปลี่ยนแปลงของชีวิตทุกคนเกิดมาต้องเปลี่ยนแปลงทั้งนั้นมันจะต้องเจอมันต้องไม่มีใครเกิดมาแล้วจะไม่มีความรู้สึกเสียใจทุกๆคนเกิดมาจะต้องเจอถ้าคิดจะรักจะต้องมีความรู้สึกแบบนี้เราต้องเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับมันนะครับคนแต่ละคนมีภูมิคุ้มกันไม่เท่ากันอันนี้มันเป็นสัจธรรมของโลกบางคนไม่เคยเรียนรู้มาเลยว่าความรักเป็นแบบไหนก็อาจจะเจ็บหนักหน่อยหากเราผิดหวังแต่บางคนอาจจะ เคยเรียนรู้เคยทดลองรักเคยอะไรต่างๆนานามาพออกหักมันบ่อยๆเข้ามันก็เริ่มชินมันก็เริ่มเข้าใจมันก็เริ่มรู้แต่สำคัญที่สุด เราอย่าปล่อยให้สิ่งที่เราผิดพลาดที่ผ่านมา มันล่วงเลยไปโดยที่เราไม่กลับไปแก้ไขมันให้เราหยิบยกขึ้นมาเป็นบทเรียนเพื่อที่จะแก้ไขเพื่อที่จะอนาคตข้างหน้าเราจะได้เป็น professional ในเรื่องของความรัก วันนี้ทุกคนมันผิดพลาดได้แต่เราจะแก้ไขมันหรือไม่นะครับบางคนเนี่ยโทษว่า หนูอาภัพรัก อาภัพเพราะอะไรอาภัพเพราะเราไม่แก้ไขครับอย่าไปโทษดวงชะตาอย่าไปโทษวิบากกรรมเลยหากเราแก้ไขตัวเองในทุกๆวันถ้าเราจัดการความรู้สึกตัวเองไม่ได้เนี่ยมันจะนำพาเราไปสู่ความทุกข์ หากเราตั้งคำถามผิดเหมือนกันนะหากเราตั้งคำถามผิด คำถามพอเราตั้งคำถามมันจะเป็นเหมือนทางแยกครับให้เราเลือกเดิน ถ้าเราตั้งคำถามที่ผิดมันก็จะพาให้เราเดินลงไป เส้นทางที่มันเป็นความทุกข์ถ้าเราตั้งคำถามที่มันเป็นความสุขยังไงซะมันก็จะผลักให้เราไปหาความสุขครับเพราะคำตอบมันก็จะได้ไปในทิศทางที่มันเป็นความสุขแต่ถ้าเราตั้งคำถามว่า ทำยังไงเขาถึงจะกลับมาทำยังไงเขาถึงจะเลิกกับคนคนนั้น เราก็กระวนกระวายใจเพราะเราต้องหาทางแก้ไขในจุดๆนั้นแต่วันนี้ถ้าเราตั้งคำถามว่าความสุข ของชีวิตเรามันเกิดจากสิ่งไหนได้บ้างหนึ่งคือมีเงินเยอะๆสามารถมีความสุขได้สองคือ บางคนมีลูกอาจจะกอดลูกหรืออะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับลูกก็มีความสุขได้บางคนอาจจะมีความสุขหันกลับไปดูแลพ่อแม่ก็ทำให้เป็นความสุขได้นี่คือความสุขของเราบางคนอาจจะชอบเที่ยว การเดินทางอาจจะเป็นความสุขได้ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องหันกลับมาโฟกัสมันครับทำให้มันเกิดขึ้น นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย